สวัสดีครับ ผมนาย Thanapol Hanjai นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดในเรื่องการวิเคราะห์นะครับ องค์ประกอบของหลักสูตรนะครับ เปรียบเทียบจำนวน 3 หลักสูตรนะครับ ครับเรามาดูหลักสูตรแรกนะครับ เป็นหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยนะครับ พุทธศักราช 2560 นะครับ หลักสูตร การศึกษาปฐมวัยนะครับสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปีนะครับ หลักสูตรการศึกษานะครับปฐมวัยนะครับสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปีนะครับ จัดขึ้นสำหรับ พ่อแม่นะครับ ผู้ดูแลหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ กับการอบรมเลี้ยงดูนะครับ และการพัฒนานะครับ เพื่อให้แนวทางการอบรมเลี้ยงดูนะครับ และส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้อย่างเหมาะสมนะครับ กับเป็นเด็ก รายบุคคลนะครับ จุดหมายนะครับ หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยนะครับสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปีนะครับมุ่งส่งเสริมนะครับ ให้เด็กมีพัฒนาการนะครับ ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจสังคม และสติปัญญานะครับ เหมาะสมกับ วัยนะครับ ความสามารถความสนใจและความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ ดังนี้นะครับ 1นะครับ ร่างกายเจริญเติบโต ตามวัยนะครับ แข็งแรงและมีสุขภาพดีนะครับ 2 สุขภาพจิตดีและมีความสุขนะครับ 3 มีทักษะชีวิตและสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับกับบุคคลรอบตัว และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะครับ 4 มีทักษะในการใช้ภาษาที่สื่อสารครับ และสนใจที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับ คุณลักษณะที่พึงประสงค์นะครับ หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับนะครับ เด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปีนะครับ กำหนดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ดังนี้นะครับ 1นะครับ ก็คือด้านพัฒนาการด้านร่างกายนะครับ ร่างกายเจริญเติบโตนะครับ ตามวัยนะครับ สุขภาพดีนะครับ ใช้อวัยวะของร่างกายได้สานสัมพันธ์กันนะครับ 2 พัฒนาการด้านอารมณ์นะครับ และจิตใจนะครับ มีความสุขและแสดงออกนะครับ ทางอารมณ์ได้เหมาะสมกับวัยนะครับ 3 พัฒนาการด้านสังคมนะครับ รับรู้และสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับ กับบุคคลและสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับ ช่วยเหลือตนเองได้อย่างเหมาะสมกับวัยนะครับ 4 พัฒนาการด้านสติปัญญานะครับ สื่อความหมายนะครับ การใช้ภาษาที่เหมาะสมกับวัยนะครับ สนใจที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวนะครับผม ต่อมานะครับ หลักสูตรที่2นะครับ หลักสูตรแกนกลางนะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ พุทธศักราช 2551 นะครับ จุดหมายนะครับ หลักสูตรแกนกลางศึกษาพื้นฐานนะครับ มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนนะครับ เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข มีศักยภาพในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพนะครับ จึงกำหนดให้จุดมุ่งหมายนะครับ ให้เกิดการเรียนรู้นะครับ เพื่อเมื่อจบ ศึกษานะครับ ขั้นพื้นฐานดังนี้นะครับ 1 มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ครับ เห็นคุณค่าของตนเอง มีวินัยปฏิบัติตนตามหลักธรรมพุทธศาสนานะครับ หรือศาสนาที่ตนเองนับถือนะครับ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ 2นะครับมีความรู้ความสามารถในการสื่อสารการคิด การแก้ปัญหาการใช้เทคโนโลยี และมีการใช้ทักษะชีวิตนะครับ 3. มีสุขภาพร่างกายนะครับ สุขภาพจิตที่ดีนะครับ มีสุขนิสัยนะครับ และการรักการออกกำลังกายนะครับ 4นะครับ มีความรักชาติมีจิตสำนึกนะครับ ในพลเมืองไทยและพลโลกนะครับ ยึดมั่นในวิถีและการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ 5. มีจิตสำนึกนะครับในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับ การพัฒนาและการพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีจิตสาธารณะนะครับ ที่มุ่งทำประโยชน์ สร้างความดีอันดีงามให้แก่สังคมนะครับ สมรรถนะนะครับสำคัญของผู้เรียนนะครับ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครับ ในการพัฒนาผู้เรียนนะครับ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ มุ่งเน้นให้พัฒนาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนนะครับ เกิดสมรรถนะนะครับสำคัญนะครับ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังนี้นะครับ 1นะครับ ความสามารถในการสื่อสารนะครับ 2ความสามารถในการคิด 3ความสามารถในการแก้ปัญหานะครับ 4ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตนะครับ 5ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีนะครับ คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ หลักสูตรการเรียนรู้แกนกลางขั้นพื้นฐานนะครับ มุ่งพัฒนาผู้เรียนนะครับ ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ในฐานะเป็นพลเมืองไทยนะครับ และพลเมืองโลกดังนี้นะครับ 1นะครับ รักชาติศาสน์กษัตริย์นะครับ 2ซื่อสัตย์สุจริต 3มีวินัยนะครับ 4ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงนะครับ 6นะครับ มุ่งมั่นในการทำงาน 7และความเป็นไทยนะครับ 8มีจิตสาธารณะนะครับ นอกจากนี้นะครับ สถานศึกษานะครับ สามารถกำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์เพิ่มเติมนะครับ ให้สอดคล้องกับบริบทและจุดเน้นของตนเองนะครับ ต่อมานะครับ หลักสูตรที่3นะครับ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพพุทธศักราช 2562 นะครับ การเข้าเรียนนะครับ ผู้เรียนนะครับจะต้องสำเร็จการศึกษานะครับ ไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาปีที่3นะครับ หรือเทียบเท่านะครับ และมีคุณสมบัตินะครับ ไปตามระเบียบของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับ ว่าด้วยการจัดการศึกษาและการประเมินผลการเรียนครับ การสำเร็จการศึกษานะครับ ตามหลักสูตรนะครับ ประเมินผ่านรายวิชานะครับ ในหมวดวิชาสมรรถนะแกนกลางนะครับ หมวดวิชาสมรรถนะวิชาชีพนะครับ หมวดวิชาเลือกเสรีนะครับ ตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตรนะครับ ได้จำนวนหน่วยกิตสะสมครบตามโครงสร้างของหลักสูตรนะครับ ได้ค่าระดับคะแนนเฉลี่ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 2.00 นะครับ และผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานวิชาชีพนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมการประเมินนะครับ ผ่านทุก ภาคเรียนนะครับผมครับสรุปนะครับ หลักสูตรองค์ประกอบนะครับ ที่เราควรมีในหลักสูตรนะครับ ก็คือนะครับ1นะครับ ชื่อของหลักสูตรนะครับ เพื่อเป็นการแสดงให้รู้ว่าเราเรียนอะไรอยู่และขอบเขตของการศึกษานะครับ 2วัตถุประสงค์ของหลักสูตรนะครับ 3ก็ต้องมีเนื้อหาในการที่จะศึกษานะครับ ในหลักสูตรนะครับ แล้วก็ต้องมีเกณฑ์การวัดนะครับ และประเมินผลนะครับ มีผลคะแนนนะครับต่างๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ